คุณผู้ชมคะนักข่าวพลเมืองวันนี้พาไปชมตลาดนัดแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพ่อค้าแม่ค้าปรับตัวมาระยะหนึ่งแล้วด้วยการเว้นระยะห่างทางสังคมและพยายามที่จะทำตามมาตรการเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
ตลาดนัดกินสบายใจห้วยวังนอง เป็นตลาดชุมชนเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งห้วยวังนองทางฝั่งทิศตะวันออกในเขตตำบลปทุม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่งเริ่มเปิดตัวมาประมาณปีเศษ และในช่วงที่ผ่านมา ที่นี่ก็ถือว่าเป็นตลาดนัดสีเขียวที่คึกคักพอควร ด้วยสภาพทำเล ซึ่งตั้งอยู่ในแห่งโล่งกว้าง มองไปข้างหน้าจะเห็นหนองน้ำสาธารณะห้วยวังนอง ซึ่งเป็นเสมือนทะเลสาบย่อมๆ ทำให้ทั้งแม่ค้า พ่อค้า และผู้มาช้อปปิ้ง รู้สึกโล่งโปร่ง กับสายลมอ่อนๆ ปะทะแสงแดดเบาๆ ในยามย่ำเย็นของตลาดที่เปิดทุกเย็นวันศุกร์ อย่างไรก็ตาม ในช่วงที่ผ่านมาตลาดแห่งนี้ก็หนีไม่พ้นที่จะได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด
ช่วงที่เกิดการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ส่งผลให้ตลาดนัดสีเขียวกินสบายใจที่มีอยู่หลายๆแห่งเนี่ยได้ปิดตัวลงนะคะ ตลาดกินสบายใจห้วยวังนองนะคะ เดิมก็แต่ก่อนนี่เปิดทุกวันศุกร์ แต่ว่าหลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยก็มีเกษตรกรหลายๆกลุ่มที่ขาดช่องทางในการจำหน่าย แล้วก็มาร่วมจำหน่ายด้วย เราก็เลยขยายมาเปิดวันอังคารด้วย ก็คือวันอังคารแล้วก็วันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไปค่ะ สถานที่ก็คือริมอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะคะ ฝั่งวัดมงคลโกวิทารามค่ะ
ในช่วงแรกๆ ที่นี่ก็ไม่ต่างจากที่อื่น คือต้องงดกิจกรรมการขาย แต่ต่อมาได้รับการอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ให้ทำการเปิดขายได้ เพราะด้วยทำเลที่โปร่ง โล่ง และที่สำคัญที่สุด คือเป็นตลาดสินค้าจากเกษตรอินทรีย์ ที่ผู้ขายก็เป็นคนในชุมชน ทำให้ทุกคนสนิทใจว่าเป็นอาหารปลอดภัย และที่สำคัญการเปิดตลาดต้องทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งปิดตลาดนัด ปิดสถานที่ราชการ บางส่วนตลาดใหญ่ๆ บางส่วนตลาดในห้าง หรือแม้กระทั่งการปิดห้างนะคะ เราก็สอบถามไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด ว่าตลาดนัดสีเขียวในชุมชนแห่งเล็กๆ อย่างเงี้ยเข้าเกณฑ์ไหม ซึ่งท่านก็ให้ข้อมูลมาว่ามันเป็นตลาดนัดในชุมชน แล้วก็เปิดแค่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง อยู่ในที่โล่งแจ้ง แล้วก็ชุมชนก็มีมาตรการจัดการให้มันมีความปลอดภัย
คือต้องใส่แมสปิด แล้วก็มีระยะห่างกันสองเมตรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไม่พูดคุยกันเหมือนแต่ก่อนที่เรานี่เราก็ต้องพยายามแบบห่างกันไม่มาเสวนากัน
ได้บักม่วงน้อยกับอกล่องค่ะ
มามาดูอยู่นะครับเนาะ
ก็มาอยู่ค่ะ มาอาทิตย์เว้นอาทิตย์นี่แหละค่ะถ้าว่างก็มาค่ะ
อ๋อ บ้านอยู่ไสครับ
บ้านอยู่แถวแยกกุดลาดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
วันนี้ตลาดห้วยวังนอง จากเดิมที่ทุกคนเคยหวั่นเพราะมีสินค้าแล้วไม่มีที่ขาย แต่พอได้รับอนุญาตให้ขายต่อ กระแสตอบรับกลับดีมาก เนื่องจากตลาดที่อื่นๆ ปิดตัว จนต้องเพิ่มวัน จากเดิมที่เปิดแค่เย็นวันศุกร์ ช่วงนี้ต้องขยาย โดยการเปิดเพิ่มเย็นวันอังคารอีกหนึ่งวัน เพื่อให้ผู้ซื้อมีทางเลือก โดยเฉพาะในยามวิกฤตที่อาหารดีๆ หายากเหลือเกิน นักข่าวพลเมือง จังหวัดอุบลราชธานี รายงาน